มานะครับอย่างที่สัญญาไว้กับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะครับ
อืม
เป็นคลิปที่ของศาสตร์ทางลายมือซึ่งเราจะไม่พูดถึงลายมือ <laughs> เราจะพูดถึงมือนะครับและวันนี้นะครับไม่ใช่มือธรรมดาครับ
อืม ค่ะ
เป็นมือของเด็ก
อืม
และไม่ใช่เด็กธรรมดานะครับ
วางแผนได้ตั้งแต่อายุสามขวบก็วางแผนได้แล้ว
นะครับ
ค่ะลายมือไม่เปลี่ยน
อ่า
ค่ะ
พูดถึงเด็ก
ค่ะ
เด็กเด็กตัวน้อยๆเลยนะฮะ
ค่ะสามขวบ
สำคัญคือที่ว่ามันไม่ธรรมดาก็เพราะว่า เราจะมาพูดถึงเนิน
อืม
และเนินที่จะพูดถึงที่จะเน้นเป็นพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้ คือ เนินศุกร์
อ๋อ
<laughs> ไอ้เนินศุกร์เนี่ยนะครับท่านที่ติดตามรายการเรามาเนิ่นนานก็น่าจะยังรู้อย่างทันฉับพลันว่าไอ้เนินศุกร์นี่มันหมายถึงอะไร
มันทำหน้าที่อะไรเนินทุกเนินมันจะทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วค่ะ
นะครับ แต่ผมก็แหมไอ้นี่มันเด็กตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย ไอ้ลายมือนี่มันบอกมันระบุ มันบ่งชี้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ นี่
บอกตั้งแต่เกิด
เออตั้งแต่เกิดเลย
ค่ะ
แว่แว่มาเด็กเกิดเลย
เด็กเนี่ยพอร้องอูแวอูแวก็กำแผนที่ออกมาเลย แต่กำแผนที่ออกมาแล้วต้องหาคนอ่านให้เจอก็หมายถึงหาผู้แปล
อืม อื
นะเหมือนคัมภีร์หรือลายแทง
ม ครับ
นะผู้ใดใครจะไปหาขุมทรัพย์ก็ต้องมีลายแทง
ครับ
นะทุกคนกำลายแทงออกมาแต่ต้องมาหาคนอ่าน
อ๋อ
คนอ่านให้รู้ว่าจะไปถึงขุมทรัพย์นั้นต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือต้องลำบากลำบนแค่ไหนไปยังไงถึงจะไปเจอ
อื
แต่ถ้าท่านไม่รู้ท่านก็ตกเหวตกบ่อไปก็เป็นเศรษฐกิจธุรกิจที่ไปไม่รอด
ม อืม
ทุกอย่างมีหลุมดักไว้แล้วแต่ว่า
อืม
ลายแทงของชีวิตถ้าคนอ่านได้เขาจะบอกเฮ้ยอย่าไปหลุมให้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเท่านั้นเอง
ครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับและผมก็จะขอแนะนำ คนอ่านคนหนึ่งนะครับ เขาเก่งมาก และคนคนนี้นะครับ เขาเป็นอมตะครับ
จะไม่ตาย
เขาไม่ตายครับเขาจะอยู่ไปเฝ้าหลอกเฝ้าหลอนของท่านไปตลอดชั่วกาลประวัติศาสตร์เพียงท่านซื้อหนังสือชุดนี้
มันจะ อ๋อโอเค
นะครับ
อืมอืม
เนี่ยอย่าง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 อันนี้ที่ผมจะเอามาเนี่ยผมก็ควักมาจากนี่ฮะหนังสือชุดนี้นะฮะ พอท่านซื้อหนังสือชุดนี้ไปนะครับท่านจะเปิดหน้ามาปุ๊บท่านก็จะนั่งพิจารณาดู ปั๊บหนึ่งครับเสียงหลอกหลอนของคนที่เป็นอมตะนิรันดร์กาลก็จะดังแว่วมา
อืม
คือเสียงของอาจารย์พัชนีนั่นเองครับ
อืม
คนอ่านอยู่คนหนึ่ง นะฮะ ท่านที่เรียนตรงนี้ไป
ใช่ค่ะเพราะไอ้นี้มันจะอยู่คู่โลกไปเลย
ครับ
นะคะ
การระบาดศาสตร์
ใช่
ต่อให้โอไมครอน มาล้างโลกหมด
แต่
มันก็จะยังอยู่
มันก็ยังอยู่ <laughs> เพราะมันไม่ติดเชื้อ
<laughs> มันไม่ติดเชื้อนะครับเพราะมันเป็น ซี ดี ซื้อได้ยังไงครับชุดนี้
ไอ้ไม่ใช่ซีดี ดี วี ดี
ดี วี ดี นะฮะ
ดี วี ดี ทั้งหมดนะคะเราเปลี่ยนเป็น
ครับ
ดี วี ดี หมดแล้วสิบแปดแผ่น
ครับ
สี่แผ่นแรกเป็นพื้นฐานเส้นหลัก นะคะที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
นะคะพออีกสิบแผ่นหลังที่เห็นเนี่ยเรียงนั้น
ครับ
ก็คือจะเป็นการอ่านในหนังสือ
ครับ
แล้วก็มีหนังสืออีกนะคะ
ครับ
หนึ่งร้อยลายมือสองเล่มสองร้อยลายมือ
ครับ
ค่าจัดส่งฟรีเฉพาะในประเทศไทย
เฮ้ย ไอไอไอแผ่นพวกนี้มันมีภาพพี่พินีตอนสาวๆด้วยนะใช่ป่ะ
มีค่ะมีมีมี
มีด้วยนะ
มีค่ะมีภาพตอนสาวๆค่ะมี
เออ เออนะฮะ
นะไอไอแปดไอสี่ไอแปดแผ่นแรกเนี่ย
อ่าไปดูถ้าไปดูถ้าเป็นยังไงนะฮะ
อ่า ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะฮะ มาดูลายมือเด็กน้อยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะอยากจะให้ท่านได้ดูแล้วกันเด็กน้อยมันก็ยังมีเนินที่เนินอูมแล้วนะ
อืม
เนินนี่สำคัญไหมเอาตรงนี้ก่อนพี่พัชนี เนินเนี่ย
เนินเนี่ยมีความสำคัญ
อืม
ทุกเนิน
อืม
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนินกันนะคะเนินมีความสำคัญทุกเนินนะคะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเราต่อไปคนคนนี้ นะคะเด็กคนนี้ถ้าจะเป็นใหญ่เป็นโตแต่ตอนนี้สามขวบยังวัดเนินไม่ได้
อ๋อ
ต้องวัดเมื่อประมาณอายุสักสิบแปดหรือยี่สิบไปแล้วมันถึงจะได้มาตรฐาน
อ๋อ จะวาดมือได้เมื่ออายุสักประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
อ่าฮะใช่ อ่าแต่ละเนินเราจะบอกเลยว่าเนินอาทิตย์เท่าไหร่เนินเสาร์เท่าไหร่ฉะนั้นคนเราที่จะมีอำนาจบารมีเนินอาทิตย์ต้องกว้าง
อ๋อ
นะเนี่ยต้องเนินอาทิตย์ต้องกว้างแล้วจะมีอ่าอ่าบารมีดีแต่ถ้าจะมีชื่อเสียงก็ต้องเนินพฤหัสกว้าง
ครับ อื
เขาจะบอกมาเลยว่ามีเท่าไหร่กี่มิลกี่มิลนะคะแต่ตอนเนี้ย
ม อืม
นิสัยการที่จะดูว่าชีวิตคนนี้เด็กคนนี้จะไปยังไงลำบากลำบนแค่ไหนก็ดูที่เส้นได้เลย
อืม
นะคะแต่คนเนี้ยบอกมาเลยพระเจ้าประคุณนี่ป่องห้อยมาเลย
เออ
เห็นไหมฮะ
เนินศุกร์นะฮะเนินศุกร์ตรงนี้
อ่าต่อไปคนนี้เมียเยอะ
เออมันต้องมือซ้ายด้วยหรือเปล่า
มือซ้ายค่ะมือซ้ายเป็นเรื่องส่วนตัว
เออ
นะคะเนี่ยจะเป็นอ่ามี มีเมียหลายคนระวังงั้นเถอะนะคะจะเป็นประมาณนั้น
เออ เออ แล้วเขาต้องเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า ความต้องการทางเพศสูง
อ๋ออาจจะเป็นแบบว่า
ค่ะแต่เด็กคนนี้เนี่ยระวังสุขภาพนะมือเป็นโซ่เนี่ย ขี้โรคนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วพอเด็กเดี๋ยวนี้เป็นเวลากินนม มากๆเนี่ยบางทีนมวัวเนี่ย นะคะ
ครับ
บางทีบีบนมไม่ออกเขาก็ให้ยาปฏิชีวนะบางเจ้านะจะทำให้เด็กเดี๋ยวนี้จะเป็นภูมิแพ้เยอะเห็นไหมเส้นหลักเบอร์
อ๋อ เออเออเบอร์เบอร์นะ
เบอร์ค่ะต้องระวังเรื่องสุขภาพภูมิแพ้
ครับครับ
นะคะต้องพยายาม ให้ คือต้องอย่ากินยาเยอะนะคะพยายามด
อืมู
แลสุขภาพด้วยนะคะพยายามให้
อืม
กินผักปลอดสารพิษด้วยนะคะเด็กคนนี้เป็นคนที่อารมณ์รื่นเริงเห็นไหมมันจะบอกไปเป็นเป็นคลื่น
อืม เออเส้นสมองเป็นคลื่นนี่นะฮะเห็นไหม
มันไม่มันมันไม่เป็นคลื่นอะเป็นโก่งอย่างเงี้ยนะคะ
โก่งลงมา
อ่าเป็นคนสนุกสนานเฮฮา
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะบอกมาหมดนิสัยแต่ถ้าจะรู้นี่ก็เจาะเข้าไปนะแต่เด็กอายุสามขวบนี่มันวัดจุดอายุไม่ได้แต่มันวางแผนได้ว่าเด็กคนนี้ควรออกแนวไหน
อ๋อ อืม อืม
เห็นไหมฮะเนี่ย
คนนี้คนนี้ก็ อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเราเป็น
เด็กคนนี้มือขวาไม่ค่อยสวย นะคะมาดูมือซ้าย
อืม ครับ
มือซ้ายสวยกว่า
อืม
เด็กคนนี้ต้องเรียนบริหารค่ะ บริหารแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานนะ
อืม
ออกในแนวอ่า
อ๋อ
connection
อ๋อ
เพราะวิกตอรี่มาเกิดมือซ้าย
อืมใช้พลังของมือซ้ายได้
นะคะ ใช้พลังของมือซ้ายก็หมายถึงว่าซื้อมาขายไปออนไลน์
อ๋อ อืมอืมอืม อ๋อก็เข้ากับยุคสมัยนี้นะฮะ
วิชาชีพ สมัยนี้มันต้องสวยมือซ้าย
ใช่ใช่เออเออใช่จริง
ค่ะ นะ อย่างพิมพ์ริพายนี่ก็ต้องดูมือซ้ายเพราะเขาขายของออนไลน์
หมดสวยมือซ้าย อ๋ออ๋อ
นะเขาขายของออนไลน์คือเงินเข้าถึงมือเขาเลย
ครับแล้วแล้วแล้วนี่อย่างที่โดดเด่นนี่คือเนินศุกร์นี่
เนินศุกร์นี่ก็ขายของออนไลน์ก็ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ก็
คืออะไรไปไปไปเป็นไปเป็นเหมือนคุณชูวิทย์เหรอเปิดอ่างอะ
ก็ไม่ได้วันนั้นคือ
เปิด
ไม่
เปิดอ่าง
ไม่ได้มองตรงนั้นคือห้อยมาเลยเพราะเจ้าประคุณเนี้ยก็ความต้องการทางเพศสูง
ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่ไม่ใช่เป็นอ่างอ่าง
ไม่ไม่ไม่ค่ะอันนั้นอาชีพเขาอันนั้นอาชีพเขา
คุณชูวิทย์ เออ
ค่ะเนี่ยมันจะมันจะบอกนิสัยมาตั้งแต่เด็กเลยว่า
นะครับ
สามขวบเด็กคนนี้ควรออกแนวทางไหน
อืม ครับ
พ่อแม่จะได้วางแผนได้ถูกต้อง
อืมอืม
นะคะ
อืม
ถ้าบางคนเนี่ยจะให้เด็กคนนี้ไปเป็นดาราไม่ไปแน่นอน
ครับ
เด็กคนนี้ไม่เป็นดารา
เพราะอะไร
เอาดูมือขวาอีกที
อาทิตย์ใช่ไหมดูอาทิตย์ใช่ไหม
เสาร์กับอาทิตย์ไม่ได้เกิดคู่กันตลอดดาราต้องดังสิ
อ๋อเสาร์อ่ะ ใช่
เส้นอาทิตย์กับเส้นเสาร์ต้องขึ้นตลอดมันถึงจะดังนี่มันไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อ
เด็กคนนี้ถ้าพ่อแม่จะต้องการปั้นสมมติเป็นลูกผู้หญิงนะ
ครับ
เอ่อไม่ไป
อ๋อ
นะคะมันไม่ได้ไปทางดารานะว่า
คือดูได้ตั้งแต่เด็กเด็กๆอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ดูได้แต่ว่ายังจะไม่สามารถที่จะเอ่อวัดอะไรได้ใช่ไหมฮะวัดวัดไม่ได้
เอ่อวัดเนี่ยสเกลยังไม่ได้
เพราะว่ามันจะต้องรอมาถ้าให้
นะฮะต้องยอมประมาณสักสิบกว่าขวบอะ
ให้ ให้มือมันให้มือมันใหญ่เต็ม
ประมาณสักสิบสี่สิบห้าได้ละ
อ่า
ค่ะนะสิบสี่สิบห้า
เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะให้ถึงวัยเจริญพันธุ์เรียกว่ามือไม่ขยายต่อไปอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ อ่า สิบสี่สิบห้าก็ได้แล้วค่ะสเกลก็เล็กตามแต่สามขวบมันเกินไป
อืมอืม
นะ สามขวบมันดูทั้งภาพรวมได้
ดูภาพรวมได้
แค่นี้ก็วางแผนชีวิตได้แล้ว
ใช่ใช่
ว่าเด็กคนนี้คุณจะออกแนวไหน
ใช่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเกิดพ่อแม่อยากจะให้ไปเป็นแบบศิลปินศิลปินเนี่ย
ไม่ไป
เบรกไว้เลยอย่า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 
ค่ะ ไปทางการตลาด marketing ค่ะ
นะ เออ
ถ้าจะส่งลูกเด็กคนนี้ไปเรียนไหนถ้าเป็นไปได้ส่งไปเมืองจีน
อ๋อเพราะว่าไป
ไปทำการค้า
ไปทำการค้ามันมันมีสินค้าในต่างๆนานา
connection ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไปเรียนเมืองจีนเขาก็จะรู้จักโรงงาน
อื
และอย่าลืมนะโรงงานเมืองจีนเขาต้องการขายของอยู่แล้ว
ม ใช่ใช่
นะไปสร้าง connection ที่นั่นเลย
เออหรือวันนี้เนี่ยทำให้
ค่ะ ค่ะ
เราแค่ดูตรงนี้นะฮะเราก็จะเห็นแนวโน้ม
ค่ะ ค่ะ
ของลูกเราหลานเรา
ค่ะเป็นพ่อค้าคนกลางไป
เออเราก็วางไว้แล้วคร่าวๆแล้ว
เป็นแม่ค้าคนกลาง อ่า
อืม
ไปเกาหลีไปอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อืมอืม
เรียนที่เมืองจีนแล้วก็รู้จักไปเรียนที่นั่นแล้วก็รู้จักโรงงาน
ครับ
นะคะอะไรประมาณนี้เราซื้อของเราก็ไม่ต้องไปซื้อที่เมืองไทยวิ่งตรงเข้าโรงงาน
อืม
ภาษาจีนเราก็ได้
อืม มันจริงอย่างที่ผมตั้งเป็นสโลแกน ไว้
ว่า
อาชีพทุกอาชีพศาสตร์ลายมือช่วยท่านได้
อืม
จริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้เราเห็นแล้วเรารู้ว่าอาชีพที่ในอนาคตของลูกหลานเรานี่จะควรจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่
ที่ทำให้เขามีความสุขนะฮะ
ค่ะ
เช่นคนนี้ ไม่ใช่เปิดอ่างนะครับถึงจะเป็นเนินสุขเอียวดิบเออถามนิดเดียวเดี๋ยวคนจะคาใจ
เปิดอ่างคงไม่ได้เพราะบริวารไม่ดี
อืมเอออ๋อเอารู้อีก
อ่า อ่า
บริวารไม่ดีอ๋อเนินอ่างเปิดอ่างเสียใจด้วยนะครับน้อง
ก็เส้น ก็เส้นอาทิตย์ไม่สวย แต่ถ้าซื้อมาขายไปบริวารไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราก็ไม่ได้มาเป็นโรงงานผลิตเนี่ย
ครับอืม
นะเอาคนแค่ยกแค่บอดข้อหาม
อืม ครับ
นะก็ประมาณนั้น
ครับ เดี๋ยวผมจะขอปล่อยเคล็ดลับอีกนิดเดียวนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะได้ ค่ะค่ะ
ศาสตร์ทางลายมือของอาจารย์พัชนีเนี่ยนะครับ พอมาเรียนแล้ว ท่านจะพบความประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
มันเป็นเหมือนกับ ปกติคนที่ไปเรียนเนี่ย จะต้องเรียนรู้เรื่องเส้นอยากจะรู้เรื่องเส้นอยากจะรู้เลยอยากจะรู้เหลือเกิน นะฮะแต่สเต็ปขั้นตอนของอาจารย์พัชนีนะครับ
อืม
เรียนเนินก่อนครับ
อืม
ไม่ให้เรียนเส้น ถึงใจจะรุ่มร้อนแบบอยากจะเส้นเหลือเกินอยากจะจับเส้นเหลือเกิน
อืมค่ะ
ก็ไม่ได้ทีนี้ผมอยากจะสอบถามอาจารย์พัชนีครับ
ค่ะ
เพราะเหตุไฉนเล่า จึงให้เรียนรู้เนินก่อนเส้นครับ
ค่ะ ถ้าไม่เรียนเนินจะรู้ว่าเส้นนี้คือเส้นอะไร
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าไม่เรียนเนิน
ครับ
นะคะจะรู้ว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรเข้าดูเลยนะคะ
นี่นะฮะเนินสำคัญมาก
นะคะเนินมันเนินเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเรียนอ่าเนินพฤหัสเนินเสาร์เนินอาทิตย์เนินพุธ
ครับ
ถ้าคุณไม่เรียนเนินคุณไปเรียนเส้นเลย
หรือ
อ่าคุณไปปุ๊บ ไม่เรียนเนิน
ครับ
เส้นนี้เส้นอะไร
เส้นตรง มันคือเส้นตรงเส้นหนึ่ง
มันอยู่ในเนินไหน
มันอยู่ในเนินถ้าไม่รู้นะถ้าถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้สิ
อ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะดิ
<laughs> ถ้าไม่รู้ก็ต้องบอกว่ามันคือเส้นกลางฝ่ามือ
อ่ะเท่านั้นเอง
มันเป็นเส้นกลางฝ่ามือพุ่งตรงๆ
อ่ะแล้วต่อไปมีอีกเส้นหนึ่งทำไงแล้วเส้นนี้เส้นอะไร
มันเป็นเส้นซึ่งเถิบออกไปจากกลางฝ่ามือ <laughs> ก็ต้องบอกอย่างนั้น
อ่า เออ
เป็นเส้นตรงๆฮะ
แล้วมันทำหน้าที่อะไร แล้วมันทำหน้าที่อะไร
ไอ้เส้นกลางๆฝ่ามือนี่เหรอไอ้เส้นกลางๆฝ่ามือมันทำหน้าที่สมมุติคนไม่รู้เลยเหรอคนไม่รู้เลยไอ้ตรงนี้นะสำคัญแต่ผมไม่อยากบอกเคล็ดลับไปเอาไว้ไปเรียนดีกว่ามั้งเพราะว่าถ้าบอกไปนะฮะ
อ่า
ท่านจะรู้จักการผสมอักษรคือของอาจารย์พัชนีมันเป็นเหมือนกับคุณจะรู้อักขระอักขระมันมีไม่กี่ภาษาไทยมันมีตั้งสี่สิบสี่ตัวอักษรใช่ไหมฮะแต่ของอาจารย์พัชนีมีแค่สี่ตัวอักษร
อืมอืมอืม
สี่หรือห้าก็ได้นะฮะประมาณนี้
เนินเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเนินแต่ละเนินทำหน้าที่อะไร
ฮะ ครับ อ่า ฮะ
ในเมื่อเนินทำหน้าที่อะไรเส้นก็ทำหน้าที่อย่างนั้น
ครับครับซึ่งพอไปเรียนรู้นะฮะท่านจะปริศนาจะกระจ่างโลกท่านจะกระจ่างชัดเหมือนกับหัวผมที่ใสกระจ่างนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนท่านเรียนเนี่ยท่านจะต้องไปจดไปจำว่าโอ้โหไอ้เส้นนี้นะยึกยึกยือยือนี่นะฮะมันมีลักษณะแบบไหนเป็นรูปปลารูปเขียดรูปตะภาพน้ำรูปเต่าโอ้โหจำแล้วจำอีกแถมพอพอเอาความจำจากนั้นมาดูงงอีกไม่รู้เรื่องแต่ถ้าท่านเรียนรู้จากอาจารย์พัชนีนะครับมันจะเป็นเหมือน เป็นเหมือนตัวอักษรนะท่านจะผสมอักษรเป็นเหมือนอักขระรู้จักว่าไอ้นี่คือกอไก่ผสมกับ
อืม
พยัญชนะอักขระยังไงและผลจะออกมายังไงนี่นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะให้มาเรียนจริงๆครับแล้วท่านจะพบกับของจริงในศาสตร์ทางลายมือ
อืม อืม อย่าลืมนะคะ
ครับ
ใครต้องการที่จะ มีวิชาชีพติดตัวนะคะ
ครับ
และไม่ตกงานตอนแก่
ครับ
นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะ
อืมครับ
แล้วก็มี connection
ครับ
ท่าน ท่านที่ดูลายมือเป็นเนี่ย
ครับ
ท่านไม่ได้ทำงานอาชีพเดียวหรอก
อืม
connection เยอะ
ใช่
นะคะฉะนั้น ท่านเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีเอาแค่ปริญญาตรี
ครับ
ท่านใช้เวลาเท่าไหร่
โอ้โห
ท่านหมดเงินไปเท่าไหร่
หลายล้านบางคนเป็นหลายล้าน
แล้วกับการที่ท่านทุ่มหัวใจมันแค่แปดวันเท่านั้น
ครับ อืม
ลองคิดดูเอง
อืม
นะคะ แล้วก็ เมื่อท่าน จบนะคะปริญญาตรีถ้าไปได้ในสถาบันหรือสาขา
ครับ
อะไรที่เขาไม่ต้องการ
ครับ
ท่านเรียนไปเมื่อจบแล้วเนี่ยนะคะบางทีเขาไม่ต้องการตลาดไม่ต้องการท่านก็หางานไม่ได้
ใช่ ใช่
นะคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะคะมันสามารถที่จะเป็นทางเลือกที่ดี
ครับ
หรือท่านจะทำงานไปด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ดูไปด้วย
เออเสริม
นะเสริมไปด้วยก็ได้
ครับ ครับ
นะคะ ถ้าต่อไปเมื่อท่านอายุมากแล้วนะคะคนที่ทำงานบริษัทปฏิเสธไม่ได้แล้วอายุหกสิบแล้วก็ต้องเกษียณบางทีไม่ถึงด้วย
ครับ อืม อืม ครับ
เมื่อเกษียณแล้วหกสิบนี่ยังสาวนะคะดิฉันเจ็ดสิบสองเนี่ย
อืม อืม
นะคะ ก็ยัง บอกได้เลยว่ายังขับแทรกเตอร์ได้
นั่นนะฮะ
นะคะ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อหกสิบเกษียณแล้วจะไปทำอะไร
อืมคนเดี๋ยวนี้แข็งแรงนะ
ถ้าเป็นแค่ถ้าเป็นข้าราชการก็ดีไป
อืม
แต่ถ้าท่านทำงานบริษัท
ครับ
หรือถ้าโชคร้ายกว่านั้นบริษัทเกิดปิดตอนอายุสี่สิบกว่า
อ๋อ
หรือเอาเอาคนงานออกทำยังไงอะ
ครับ อืม
นะคะ ถ้าท่านสนใจก็สมัครเข้ามาได้โทรมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอ
ครับ
ก็วันนี้เวลาหมดแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ